แบบนี้วันที่23เดือนมกราพุทธศักราช2568เป็นมันที่21ที่ข้าพเจ้าในพิชาตวายโยขอถวายเสียงสวดสายทีนใหญ่พระสูดพระปริบัติเรียกมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตข,ของขา้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและเล็กด้มีสมาธิจดจ่อในอัคราพย,ายัญชนะในบทสวดอย่างตัวหนึ่งได้เทินบทที่หนึ่งบทสวดทุนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุงอัจฉริขันจนตุเทวดาสัทธมังโมลิราชสาัสุนันตุสักขโมขะังสักเชกามีจารุเปชิิติกะระตะเพจันตะวิเควิมาณี ทีเปรอะเคจักษคาร์เมตรุวันะขะฮะนี่เคหะวัตถุเคเตกุมาจะยันตุเทวาชลธาและวิสเมียักขะพันพันนาคาจิเกตาสันติเกยังมูลีดาวจันนังสายเทวเวีสุนันตุธรรมะสวัสดิการุอัยยมพัทันตาธรรมะสวัสดิการุอัยยมพัทันตาธรรมะสวัสดิการุอัยยมพัทันตา บทที่สองบทสวดบูชาพระรัตนตรัยอิมีนาสกาเลนะพุทธังอภิพูชยามะอิมีนาสกาเลนะธรรมังอภิพูชยามะอิมีนาสกาเลนะสังฆังอภิภูชยามะบทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสมมาสมพุทโธพระควาพุทธังพระควทังอภิวาทิม <teil> ิสวาคัาโตพระควาตาธโมธามังนมัสามิสุปฏิปันโนพระควาตัวสาวกสังโฆสังฆังนมามิ บท iesen, บที่สี่บทสวดนมัสการสิทธิคาถานโมตัสสะภควาโตอะหังโตสมมาสมุตติสะนโมตัสสะภควาโตอะหังโตสมมาสมุตติสะนโมตัสสะภควาโตอะหังโตสมมาสมุตติสะบทที่ห้าบทสวดใจสรณะนังพุทธััสรณนคจามิธัมมังสรณนันคจามิสังฆังสรณนันคจามิทุติยมปีพุทธังสรณนันคจามิ ทุติยมปีธรรมังสารนังคจชามิทุติยมปีสังฆังสระนังคจชามิตติยมปีพุทธังสระนังคจชามิตติยมปีธรรมังสารนังคจชามิตติยมปีสังฆังสระนังคจามิบุตรหกบุสวดสัจการิยคาถานัตถิเมสารนังอัญญพุทโธเมสละนังบัลลังเอเตนะสัจวาเชนะสุติเมหุนตุสาพทา นัตถิมีสละนังอัญังธรรมโมมีสละนังวังเอเตนะสัจจวเชนะสุติมีหูตุสัพพทานัตถิมีสละนังอัญังเถรังภูมิสละนังวังเอเตนะสัจจวเชนะสุติมีหูตุสัพพทาบทที่เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาระหังสมมาสมุทโธวิชชาจารณะสัมปโนโสุตโตโลกัปโตวันตตลวุปุริสธรรมสาลติสัตถาเทวมโนสานังพุทโธภควาติ บทที่แปดธรรมานุสติสวากาโตภะคะวะธตมโมสันติเิโกอกาลิโกเอหิปัสิโกโอปนาลิโกปจตังเวทิตตโพวินโยหิตะบทที่เก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะตูสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะตูสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภะคะวะตูสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภะคะวะตูสาวกสังโฆ ยติี่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถุริสกุคลาเอสภะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักคินนายโยอัญชลีกาลนายโยอนุตรังปุญญาขีตังโลกัสราติบทที่สิบรัตนสูตรยาณิถภูตานิชมากาตานิกุมานิวายานิอัตตาลิขีจพิเอวภูตาจุมานาภะคะวะโตภะวันตุอัทโธปิสักัจเจ สุนันตุพาสิตังสัตสมาหิภูตาสิมาเมธะสัพเฮเมตังกะโลทะมานุาาาาาสิตยาปะปะชายะทิวายจะรัดโดจะอะลันติเยพะลิงสัตตานิเนลักขะทะอปะมัตตายากินจิวัตทะวิตังอิทธะวาลุนังวาสุสักเฮสุวายัาง ร ana, ัตนังปณิตังเอเตนะโมสัพมังอาทิอาทาคาเตนะอิธรรมปิพุทเตรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวสุวัตีหุโตทะยังวิราคังปะมะตังปณิตังขยัตสักยะมุนีสัมมาหิโตนะเตนะธรรมีนะสุมาติกินจิอิธรรมปิพุทเตรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวสุวัตีหุโตยำพุทธเสถโปะ ดิวันนยัยีสุจริงจะมาทิมานะนันตะดินัคณะมาหจุจะมาทิเตนะจะมาณวิชติดิตัมปิธรรมีรัตนังปานิจังเยเตนะสาเจวสุวชีหงตุเยบุคาลาอัตถะปะสะตังปะตตังตาจิตตาลิเอตานิยุคานิหงตุติเตทะคีเนียสุขตัสสะสาวกะ เอเตสุทินานิมหพราลานิยิธรรมปิสังเีรตานังปณิตังเอเตนะสัจเจวสุวติหุโตเยสัพสุป,ปตามะนะสาสัสานิณะน,นิกานิมิโนโนโคตะมะสาะนัมหิตีปจิตปตาอิมาตังวิไคหะรัทธามุทานิพัตุง พันชุนานมาอิทัมปิสังคิรัตนังภายในตังเอเตนัสาเจวสัสวัติหุนตุยทินทักคีโลปัตวิงสิโตสิจ่าจัตุพิวาติพิอิทัมปิปะกกัมปิโยตัทูปะมังสัปปุริสังวัฏามิโยอรณะสัจจานิอเวสัจปัสสติ ยิท่ทำปิสังเชลตระตะนังปัญตังงอิตินสัจเจวสุวัติุนตุเยอริยาสัจเจนิวิภายวายันติชัมพีละปันเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตุหติสุภุสัปสปะมัตานะตานาเตพะวังอะทะมะมา,มาทิยันติ ยิธรรมปิสังเคละตนังปานิตังเอเตนะสาเจวัสุวัติโหตุยะสะมหาวัสสะทัสศนสัมปทาย,ยะอิยะสะสุธรรมาจะหิตาภะวันติสกัยยะทิติวิจิจิจัจจ์สีละพะตังวาปิยะทัตจิจินจิจะตุหะปาย,ยหิจะวิปปมุตโตจะจาภิทานานิ อะพัมโพกาตุงอิทัมปิสังเคระตรนางปานีตัง,งเอเตนะสะเจวสุวัชีหงุตุกัจจาปิโสกัมมังกะโปปะกร,ราาะตพพิปะปังกาเยนะวาจายุเิเจตสาวาอะพัพโพโสตัสสะปะจิตจัตชายะอะพัมพัตตาอิทัปทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเคระตรนางปานีตัง,งเอเตนะสะเจวสุวัชีหงุตุ วันิปคปคุมเพยยะถาบุติหัตเฮคิมหานะมาเสปัฏฐมัสสะมิงคิมเฮปัทูปะมังธรรมวังอัทียะสะยินิพพานาคามิงปะละมังอิตายะอิทัมปิพุทธรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจวะสุวัติโหตุบะโลวัฏรันยูวัฏรัทูวัฏลาหะโลอุนานุตตะโลธรรมวังอัทียะสิ อิธรมเปียกุเทรัตนังปไญิตังเอเตนะสัจเจวัสวัติีหัวตุวขีนังบุลานังนัวังนัตถิสัมภวังอัตตะจิตตายยะติเจพระวิสสะมิงเตขีนะพีชาอวะลุจชะชาญพินติตีลาเยนทายัมปะตีปูอิทัรมปิสังเครัตนัง ปานิตังเอเตนะสาเจวสุวัติโหตุยานิทพูตานิสมาคตานิกุมานิวายานิอัตติเีอัตตาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนะมัสสามะสุวัติโหตุยานิทพูตานิสมาคตานิกุมานิวายานิอัตติเีอัตตาคตังเทวมนุสสปูชิตังธรรมะมนัสสามะสุวัติโหตุ ยานิถัปุตานิสมาคาตานิคุมาณิวายานิอัตตลิเคอัตชาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังขังนัมัสสะมาสาวุธิโหตุอัตบทที่สิบเอ็ดอาณาไปพิปริยัสัพพโลโควินาสุมุตโตสัพพสตาปวัตธิโตสัพเวะละมะจิกันโตนิพุโตจับตุววางผวัง สัพเยติโยวิวัชันตุสัพพะโลควินัสตุมาติภาวะวันตายุสกิธิคายุโกภาวะอภิวัธนาสีริสะนิจังวุฒาประชายโนจัตาโลธรรมาวัฏทันติอายุวันนสุขังพระัง